สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World News รายการใหม่แกะกล่องจากช่อง Football World ที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลรายวันให้คุณถึงหน้าจอ และผมแปงแปงแปงจะรับหน้าที่รายงานข่าวนะครับผม และวันนี้ผมขอสรุปข่าวประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 มาถึงข่าวแรกกันเลยนะฮะ ตลาดยังไม่ทันเปิดบาเยิร์นจัดไป 2 แล้ว บิลสื่อดังจากประเทศเยอรมันยืนยันว่า บาเยิร์นมิวนิกตกลงเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับโอมาริชาร์ดแบ็กซ้ายดาวรุ่งวัย 22 ปีจากทัพเรดดิ้งเข้ามาสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อย โดยเจ้าตัวนะฮะ ถือว่าเป็นสมาชิกใหม่รายที่ 2 ของทีม หลังจากที่ก่อนหน้านี้บาเยิร์นเพิ่งประกาศเซ็นสัญญากับไดโยอุบาเมกาโนกองหลังตัวเก่งชาวฝรั่งเศสจากทัพอาร์บีไลป์ซิกมาสู่ทีม ด้วยการจ่ายค่าฉีกสัญญาสูงถึง 42.5 ล้านยูโร โดยบาเยิร์นนะฮะ เคยพยายามดึงตัวริชาร์ดมาร่วมทีมตั้งแต่ช่วงเดือนมกราที่ผ่านมาแล้ว แต่เรดดิ้งต้องการเก็บแบ็กซ้ายวัย 22 ปีรายนี้ให้อยู่กับทีมไปจนจบฤดูกาล เนื่องจากเรดดิ้งกำลังลุ้นแย่งอันดับเล่นเพย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีก โดยโอมาริชาร์ดนะฮะ เป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้าย โดยเจ้าตัวเติบโตมาจากเยาวชนของเรดดิ้งก่อนจะก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่เมื่อฤดูกาล 2017 ถึง 2018 และใช้เวลาไม่นาน กลายเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงของทีม โดยลงสนามให้กับทีมไปแล้ว 89 เกม ยิงไป 3 ประตูนั่นเอง ข่าวต่อไปนะฮะ แดงเดือดนอกสนามล่าตัวกองหลังลิว ยูโรสปอร์ตรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมเปิดสงครามกับลิเวอร์พูลทีมคู่อริตลอดกาลในการแย่งชิงตัวสเวนบอตแมนปราการหลังดาวรุ่งชาวดัตช์ตัวเก่งจากลิวเข้ามาสู่ทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ โดยบอตแมนเคยตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลมาแล้วในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา ถึงขั้นว่ามีข่าวว่ายื่นข้อเสนอให้ลิวพิจารณาแล้ว ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเปิดตัว 2 กองหลังเข้ามาสู่ทีม ซึ่งนั่นก็คือเบนเดวิสจากเพสตันนอตเอ็นและโอซานคาบักจากชาวเก้ โดยสำหรับคาบักนะฮะ เป็นเพียงการยืมตัวเท่านั้น และไม่ได้การันตีการย้ายทีมแบบถาวร ซึ่งจากการมาของ2เซนเตอร์รายนี้ทำให้ข่าวลือนี้เงียบหายไป ก่อนที่ปัจจุบันลิเวอร์พูลจะกลับมาแสดงความสนใจในตัวกองหลังตัวเก่งรายนี้อีกครั้ง ส่วนทางด้านแมนยูนะฮะ หันมาสนใจบอตแมนอย่างจริงจัง หลังจากที่ทีมประสบปัญหาด้านเกมรับอย่างหนัก มีแค่แฮร์รี่แม็กไกวร์คนเดียวที่พึ่งพาได้ โดยอเลกุน่าโซชา เชื่อว่าดาวรุ่งชาวฮอลแลนด์รายนี้ จะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะมาอุดช่องโหว่ให้กับทีมได้ โดยบอตแมนนะฮะ ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาร่วมทัพลิวเมื่อตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา และใช้เวลาไม่นานกลายมาเป็นกำลังสำคัญของลิว โดยลงสนามไปทั้งหมด 24 เกมในลีก และอีก 6 เกมในศึกยูโรปาลีก โดยปัจจุบันเจ้าตัวถูกเรียกตัวขึ้นสู่ทัพเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยค่าตัวปัจจุบันของเจ้าหนูรายนี้อยู่ที่ 25 ล้านยูโรนั่นเอง มาถึงข่าวต่อไปนะฮะ กุนซือกลัดบักเตรียมย้ายไปคุมดอร์ทมุนด์ โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักยืนยันแล้วว่า มาโคโรสกุนซือตัวเก่งชาวเยอรมัน จะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ เพื่อไปรับงานคุมทัพโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีมคู่แข่งร่วมลีกในซีซั่นหน้า เนื่องจากมีเงื่อนไขในการปล่อยตัวออกจากสัญญามูลค่า 5 ล้านยูโรภายในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าโรสเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสเข้ามารับตำแหน่งเทรนเนอร์คนใหม่ของดอร์ทมุนด์ในซีซั่นหน้า หลังจากเทรนเนอร์วัย 44 ปีรายนี้ ใช้เวลาคุมทัพกลัดบักมาแค่ 2 ปี แต่กลับสร้างทีมจนแข็งแกร่ง รั้งอันดับที่ 7 ของตารางบุนเดสลีกาเยอรมันในปัจจุบัน โดยตอนนี้นะฮะ ดอร์ทมุนด์ใช้งานเอดินแทซิตเป็นกุนซือขัดตาทัพ แทนที่ลูเซียนฟาร์ฟที่เพิ่งถูกปลดพ้นตำแหน่งไปเมื่อ 13 ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากทำดอร์ทมุนด์ฟอร์มย่ำแย่ โดยเหตุผลที่ดอร์ทมุนด์ต้องการดึงตัวโรสเข้ามาสู่ทีม เนื่องจากฤดูกาลที่แล้วโรสทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาทีมชนะไป 36 นัด เสมอ 18 และแพ้อีก 18 จากโอกาสทำทีม 72 นัด และพาทีมจบอันดับที่ 4 ในซีซั่นที่แล้ว ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ซึ่งในฤดูกาลนี้ เจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในโปรแกรมแชมเปี้ยนลีก ทั้งที่อยู่ใน Group of Death ที่มีทั้ง Real Madrid อินเตอร์มิลาน และชัคตาร์โดเนต โดยเจ้าตัวพาทัพกลัดบักจบอันดับ 2 ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีม โดยจะมีโปรแกรมเตะกับแมนซิตี้วันพฤหัสที่ 25 กุมภาพันธ์ที่จะถึง มาถึงข่าวใหญ่สำหรับวันนี้เลยนะฮะ เมสซี่ยังตกลงสัญญาไม่ได้ และอาจย้ายไปร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์แมน ทอล์กสปอร์ตรายงานว่าเลโอเนลเมสซี่อาจจะย้ายมาร่วมทัพปารีสแซงต์แชร์แมน เนื่องจากสัญญาของเจ้าตัวกับทัพ Barcelona กำลังจะหมดลง และเจ้าตัวก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะต่อสัญญา โดยมีหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปต้องการดึงตัวแข้งระดับปรากฏการณ์แห่งโลกฟุตบอลรายนี้เข้าไปสู่ทีม แต่ก็มีหลายปัจจัยนะฮะ ทั้งเรื่องคุณภาพของทีมและเงินค่าเหนื่อยเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยล่าสุดเป็นทางปารีสแซงต์แชร์แมนสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสที่หมายตาเมสซี่ไว้ โดยเราทุกคนก็รู้ดีนะฮะว่าปารีสร่ำรวยขนาดไหน จากการที่กระชากเนย์มาร์มาจาก Barcelona ด้วยค่าตัวสูงถึง 222 ล้านยูโรเมื่อปี 2017 โดยทำลายสถิติเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลก ซึ่งเท่านั้นยังไม่พอนะฮะ ยังจัดให้อีกดอกหนึ่ง ด้วยการดึงคีเลียน เอ็มบัปเป้ ดาวรุ่งตัวเก่งจากโมนาโก ทีมคู่แข่งร่วมลีกมาสู่ทีม ด้วยค่าตัวถึง 145 ล้านยูโร เมื่อปี 2018 นั่นก็แสดงออกชัดเจนแล้วนะฮะ ว่าการเงินสำหรับปารีสไม่ใช่ปัญหาเลย อีกทั้งอดีตเพื่อนร่วมสโมสรของเจ้าตัวอย่างเนย์มาร์และเพื่อนร่วมชาติอย่างอังเคดิมาเรีย พยายามที่จะโน้มน้าวให้ทีมดึงเมสซี่เข้ามาสู่ทีม โดยออกมาพูดเกี่ยวกับความต้องการที่จะได้เล่นคู่กับเมสซี่อีกครั้ง โดยทั้งคู่เชื่อนะฮะว่าเมสซี่ควรจะได้ออกมาจากสังคมเก่าๆ และได้มาเริ่มต้นใหม่กับทีมที่พร้อมจะลุ้นแชมป์ไปกับเขา ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือแชมป์ยุโรปก็ตาม ซึ่งนั่นรวมไปถึงการที่ทีมประกาศแต่งตั้งมาริซิโอ โปเชติโนกุนซือชาวอาร์เจนตินา คนบ้านเดียวกับ messi เข้ามากุมบังเหียน ซึ่งนั่นก็เปรียบเสมือนว่าปารีสเตรียมพรมแดงไว้ให้ messi ก้าวเข้าสู่ทีมแล้ว ก็ต้องมารอดูกันนะฮะว่าอนาคตของ messi จะไปจบที่ใด แต่ที่แน่ๆนะฮะมีปารีสเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้า messi เข้าไปสู่ทีมแน่นอน หากบาร์ซ่ายังตกลงสัญญากับเจ้าตัวไม่ได้ในเร็ววัน มาถึงข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะฮะ เป้าหมายใหม่ หงส์วางกลางกลัดบักเป็นตัวแทนวาเนดุม คิกเกอร์สื่อดังเยอรมันรายงานว่าลิเวอร์พูลหาคนที่จะมาเป็นตัวตายตัวแทนของจอร์จิโอ วาเนดุม ที่กำลังจะหมดสัญญาและเตรียมย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ได้แล้ว นั่นคือฟลอเรียน นอยเฮาส์มิดฟิลด์ชาวเยอรมันจากทัพบูรุเซียมึนเซ่นกัดบัก โดยลิเวอร์พูลนะฮะ มีข่าวว่าต้องการที่จะเสริมนักเตะในตำแหน่งกองกลางเข้ามาสู่ทีมหลายราย เนื่องจากน่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่า จอร์จิโอ วาเนดุม กองกลางตัวเก่งของทีมจะไม่ต่อสัญญา และเตรียมที่จะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดยมีการคาดการณ์ว่าจุดหมายของวาเนดุม คือการย้ายไปซบ Barcelona ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลีก้าสเปนนั่นเอง นั่นก็ทำให้ลิเวอร์พูลนะฮะ มีข่าวพัวพันกับกองกลางหลายราย โดยเป้าหมายล่าสุดของลิเวอร์พูลก็คือฟลอเรียน นอยเฮาส์มิดฟิลด์วัย 23 ปี ชาวเยอรมันจากทัพบูรุเซียมึนเซ่นกัดบัก โดยกองกลางรายนี้นะฮะ เล่นได้หลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายหรือมิดฟิลด์ตัวรุก แต่ตำแหน่งที่ถนัดที่สุดของเจ้าตัว ก็คือมิดฟิลด์ตัวกลาง โดยในฤดูกาลนี้ เจ้าตัวกำลังทำผลงานได้ดีกับต้นสังกัด ด้วยการลงสนามรวมทุกรายการไป 29 นัด ยิงไป 6 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ โดยราคาปัจจุบันของเจ้าตัวนะฮะ อยู่ที่ 38 ล้านยูโร และมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 40 ล้านยูโรนั่นเอง โดยกองกลางรายนี้นะฮะ ถูกจับตามองจากหลายทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรป ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิก แมนเชสเตอร์ซิตี้ และยูเวนตุส ก็ต้องมารอดูกันนะฮะ ว่าลิเวอร์พูลจะได้ตัวกองกลางตัวเก่งรายนี้เข้ามาสู่ทีมหรือไม่ โปรดติดตาม ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ